สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดว่านกอกกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านอาจารย์ปรีชาคนนอนหน้านะครับทงหน้าเข้ากับความเขียวนะครับว่างานก็โชคดีนะครับถือทั้งบนทั้งถึกถึกล่างนะครับ แล้วก็ถือสลากกินแบ่งทั้งด้านหน้าอีกแล้วก็ได้หลายบาทพอสมควรนะครับวันนี้เพิ่งให้มาแล้วนะครับ เพื่อที่มาตัวใดก็ตามไปฟังน้ำกันนะครับเอามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับตามผมมานะครับ
อันว่างหันนะห้องลงมาว่ามีหยังกว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่
อี มีแปด
งวดนี้
เออ
งวดนี้มีล้านแปดโอ้ยมีแปดล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยก็เว้าไปทั่วที่ไปแล้วผมก็ได้
เออ
อืม
มีล้านแปด
อืม
มีแปดล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
แปดล้าน
เว้าได้ผู้ได้เว้าบ่ผิดหน้าผิดหลัง
แปดล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันอยู่อยู่บนหรืออยู่ทั้งล่าง
โอ้ยมัก
ขันผู้ใดมักวิ่งมักวิ่งมักแลนสายวิ่งสายแลนนี่
มักทือทือก็ มันอยู่จังไหนบ่ตาเวิงเลี้ยงเบอร์กัน เอาเลี้ยงเบอร์มาเสียบกัน
อ๋อ ให้เขียนว่าแปดล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
ถ้า ถ้า ถ้าจับคู่แปดหยังค่ะอาจารย์
มันมีสองกับสี่ใจกับแปดเด้อ
สองกับสี่ใส่กับแปดก็เท่ากับว่าแปดสี่แปดสอง
เออ
อ้าวสั่งว่าแถมันวันที่แรกวันสิให้เลขตัวเดียวได้ลุง เอิญเพิ่นลงมาบัดนี้เพิ่นให้ฮอดสองตัว
สองตัวนั้นบ่ได้หายาก
เออ
เพิ่นให้มาพร้อมครบเลย
อ๋อ
อ้าวงวดนี้
ถ้าวิ่งนี่วิ่งบนวิ่งล่างบอกค่ะแปดตัวเดียว
เออ
อืม
วิ่งแปดตัวเดียว
นางโลดครับ
เออ เออจำได้
อืม
เอาตามสบาย
โอ้ยก็งอกัน
คือเพิ่น
ขาลอย
ครับ
อืม
ขามันลอย
ขาลอย
แต่กี้เพิ่นก็ปกติเด้
แปด วิ่งแปดตัวเดียวแปดสี่แปดสองจับคู่ให้
แต่กี้เพิ่นปกติเด้อ FC เด้อเพราะว่าเพิ่นก็มา
เพิ่นล่มเพิ่นก็เลยเป็นอัม
อ่าล่ม
ครับคู่
มาพึกษ์แต่ว่าเพิ่นก็เป็นเบาหวานนำ
มีโรคแทรกซ้อน
แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์สามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ให้แปดหนึ่งกับแปดสองเน้นตัวได้อาจารย์
แปดสี่
โอ้แปดสี่แปดสองว่าผิดเขียน
เขียนถืออยู่ห้องเบ้าผิดโอ้เปียงใดเนาะแอดมินมื้อนี้เนาะ
แปดสี่
ว่านกินข้าวเที่ยงแล้ว
ว่าสิอาศัยผู้ใดก็บ่พอสิ
ข้าวเที่ยงว่านกินเลยเว่าลงหนาลงหลังขอโทษหลายๆเด้อค่ะแปดสี่แปดสองเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เบ้าผิดเบ้าถูก อ่า
โอ้ยบ่มีตัวนิ่งละ
ให้น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะ
เอา
เออ
นัดเท่ากัน
ปาดหัวตัวเท่าเลยเนาะ
เออ
เออ
ตัดเพียงๆเลยนะครับ
น้ำหนักเท่ากัน
เท่ากันแปดสี่กับแปดสองนี่น้ำหนักเท่ากันเด้อครับ เด้อ
บนล่างเลย
คันพี่น้อง FC เคยตามทางช่องนนทิยากับช่องพ่อเฮงนี่ก็สิเคยเห็นเพิ่นอยู่นะครับ
อาจารย์ปรีชาคนนอนนาฉายาของเพิ่นน่ะ
ครับ ตะกี้อะ
ตะกี้เพิ่นเว้าเสียงดังฟังชัด
ครับเสียงดังฟังชัดแต่กี่คนนอนนะ
เพิ่นบ่สบายเพิ่นล้มเพิ่นก็เลยเสียงเพิ่นเลยไปเลย
อืม
ก็เลยบ่ชัดเจน แต่ว่าบ่เป็นหยังตัวเลขชัดเจนคือเก่า <laughs> ห้องมาว่าแปดล้านเปอร์เซ็นต์ ไปกับ
ไปกลับบนล่าง ไปกลับบนล่างนะครับ
สัมภาษณ์เพิ่นอารมณ์ดีเนาะเนาะฟังอันเพลงแล้วก็เบิ่งตลกหัวอยู่ผู้เดียวเนาะโอ้ยนั่นในที่ไหนได้เพิ่นถือเลข
ไปกับ
<laughs> ถือลอตเตอรี่เนาะ
สว่างเลยเนาะคันบ่แม่นบ่สวยอีหลีเลยบ่ฮู้จักเนาะ
อ่า
บ่หนูเห็นเพิ่น
เปิดวิทยุฟังเพลง
หนูเห็นเพิ่นอารมณ์ดีหนูบ่รู้ว่าเพิ่นถือเลขบัดแม่กงเลยว่าเพิ่นถือทั้งสองตัวลางทั้งสามตัวหมุนประสาน
ก็เป็นเรียกกันคนโชคดีถึงเรียกอารมณ์ดีเนาะอาจารย์พิชาเนาะ
เอ้ยจ้ะ เออ กลับว่าเออ
ฝันบ่ค่ะอาจารย์ฝันอีกบ่งวดนี่
บ่ฝันก็จำบ่ได้
ฝันจำบ่ได้
อืม
อืม
เออ
ฝันเพิ่นก็จำบ่ได้
เว้าไปไสมาไสงวดนี้มักแปดแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์จับคู่ให้แปดสี่กับแปดสองทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกลับบนล่าง
เออ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอาจารย์ อาจารย์งวดนี้ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
บ่ทันซื้ออยู่เขาว่าท่านมาอยู่
เขาบ้านมาส่ง
อ๋อเขาท่านได้มาส่งให้
เออ
อื
เออ
มคันคิดว่าคันสิเอานี่สิเอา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 จักคู่นี่ค่ะอาจารย์
เออแปดที่นี่ละที่ที่ที่แปดนี่ละ
สิซื้อ
ตัว
อืม
สี่สี่แปด
เออ ตัวที่จะหาลอตเตอรี่ก็ได้
สิหาสี่สี่แปดเอาละแปดสองนี่บ่เอาบ่
แปดเอาเลยก็ก็กันนะที่เย็นเน้นตัวนี้
แต่ว่าสิไปเน้นแปดสี่
อ๋อเน้นเน้นแปดสี่แปด
เออ
แปดสี่สี่แปดเอา
สองก็สิเอา
อืม
เอาอยู่แต่ว่าบ่เน้นเท่าแปดสี่
อ่ะพี่น้องไปกลับเด้อครับเด้อเพิ่นเน้นคูสี่แปดแปดสี่นะครับ
อืมเปลี่ยนไปซี่เนาะ
นอนหน้านี่เป็นตานอนอยู่เด้เนาะคนนอนหน้าถือเลขที่ดี หนูนอนบ้านหนูบ่ถือเลขเที่ยได้ออาจารย์
เออ
ใกล้แล้วล่ะใกล้หนูสิไปเฮ็ดบ้านอยู่หน้าแล้วล่ะ
กันเฮ็ดบ้านอยู่นะกับบ่ถือคือเก่ากันเฮ็ดเถียงอยู่นะน่ะถือเขาเจ้าต้องนอนนะนอนเถียง
อืม
นอนเถียงบ่แม่นนอนบ้าน
อ
ครับ ครับ
ื มบ่หนูสังเกตไหมคนนอนหน้าถือเลขดีกว่าคนนอนบ้านไหม
อืม
ก็สิว่านี่นะ
ภูมิเพิ่นออกมาอยู่ไฮ่นู่นนะ
แม่น
เออมาอยู่ฐานอยู่ที่
ฝันกับฝันแม่น
อยู่ในบ้านคนเปิดเพลงรบกวนเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ใส่เพิ่นโพดเพิ่นบ่เป็นตาอยู่
อืม
บ่เดี๋ยวนี้มันอยู่หน้าเขาเจ้าก็เอาลอตเตอรี่นำส่งฮอดหน้าเลยนะ
แม่นอืม
แม่น
หนูก็เลยว่ามันเป็นตาอยู่อยู่ได้หน้าก็ได้
ลอตเตอรี่
กันอยู่ในบ้านนี่จักเฮียนใดเป็นเฮียนใดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าจักแม่นให้แม่นได้จักว่าอิหยัง
แต่เพียงว่าถือสามสวงนิ้วนี่ล่ะ
จ้า
แม่นออกสามหนึ่ง
เออ
อืม
ออกสามหนึ่ง
เออ
ห้าใบ
หาไป
สามสอง
สามสองหาใบ
แหม
เลขจังออกสามหนึ่งบัดอาจารย์อาจารย์บัดได้สามหนึ่งบัดนี้
ออกสามหนึ่ง
เออ นี่ละอยู่นี่ละ
อืมเพิ่นบ่ห้องตายไป
อืม
ก่อไฟนี่ละอยู่
เด็ก
โอ
ก่อไฟนี่เขามาทง
้
อ๋อเขามาส่งเพิ่นเลยมา
อืม
เออ
โทมพอดีเพิ่นเลยซื้อสามสองหาใบ
ข้าง หาไป
เมื่อนั้นบ้านเขานะ
อืมวันเขา
เมื่อนั้นบ้าน
งวดนี้เป็นตาใจดีใจงามเป็นตาได้เฮ่บ่อาจารย์ เป็นตาได้เปิดเพลงเต้นอีกบ่
ที่ถือจะหลอกได้คือ
โอ้สิถือกอยู่
สิถือกอยู่
เนาะถืออยู่ดอก
สิได้เต้นอยู่มันบ่ค่ะอาจารย์
เออ
ใจดีอยู่เนาะ
เออ
เปิดเพลง
แต่ว่าเลขอาจารย์บ่หลายคู่เด้อเนาะลุงเนาะสองคู่
ฟังม่วนๆ
แม่น แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าชัดเจนก็เที่ยวก่อนเขา
เพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มชัดแล้วตอนนั้นเว้าบ่ชัดปานนี้
อ่ามาถามเพิ่นบ่ตอนนั้นบ่ชัดปานใดได้แปลอยู่บัดนี้บ่ได้แปล
เออ
กินข้าวดีอยู่มันบ่แม่กง
เออ เขาอยู่อยู่อ่างฟันบอดีฟันหอยเบอร์
อืม อ๋อฟันไม่ด
เออมันบ่ดี มันธรรมดาครับ
ี
ใจ
อืม
โอ้โหแต่มัน
คันอายุมาซ้ำนี่ลูกหินบ่ค่อยดีดอกลงสีเฮาลูกสีน้อยเฮา
เออ
เครื่องบดกับพังแล้วเนาะ
เสียงบทฟัง
ยังบ่
เครื่องบดพังฟันบ่ค่อยดี
ลูกหินบ่ดี บางคนก็เปลี่ยนลูกหิน
มันมันมีเหตุแล้วผลฟันบ่ค่อยดีก็เลยเว้าบ่ค่อยชัดปานใดเพราะเป็นหยังค่ะอาจารย์ว่าถ้าตัวเลขชัดเจนพอแล้ว
ครับ อืม กินข้าวก็แซ่บแต่ว่า
อืม
ไอ้ลูกยางบ่ดี
พ่อพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ
หินบ่ดี
อาจารย์เพิ่นบ่อยากหันหน้ามาปานใดฟันเพิ่นมันบ่ครบ32 เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าให้ตัวเลขซ้ำนี้นะคะเฮาก็พิจารณาเอานะคะ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน การลงทุนมีความเสี่ยง 100%คิดดีๆก่อนลงทุนแนวทางของอาจารย์กับ8ตัวเดียว จับคู่ 8 4 8 2 ตัวที่เพิ่นเน้นคือ 8 4 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่าง เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะลุงเฮงเสริม
บ่มีหม่องว่านะครับ
เอา
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็คันว่าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นก็ถูกอยู่บ่เซาแหม
มันถือดีก็
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแอดมินก็บ่ใครได้มาสัมภาษณ์เพิ่นมีแต่มองข้ามเพิ่นจังซี่นะว่าเพิ่นเป็นตายากอะไรก็เลยเออบ่ใครอยาก
ด้วย เว้นแต่ละงวด ยัง ยังเพิ่นบ่นั่นเพิ่นก็เว้นแต่ละงวด
ถาม อืม แต่ว่าก็ถามยามใดเพิ่นได้ยามนั้นเดิงวดนี้ได้ถามงวดนี้สิได้อีกเด้อพี่น้องเด้ออ่า
ได้ ได้
เป็นตาได้อยู่เนาะ
ได้อีกแน่นอนเพิ่นว่าได้เฮแน่นอนอืม
เรามั่นใจอยู่อืม
เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องก็ย้อน
ขนาดเพิ่นยืนอยู่เทิงเฮียนเพิ่นก็ฮ้องลงมาบอกว่า8ล้านเปอร์เซ็นต์คนนี้มั้งหั่น
เออ
เออก็สิได้สัมภาษณ์กันนี่ก็ได้ก็สิได้ถามเออก็สิได้เอื้อนลงมาก็ย้อนเพิ่นว่า8ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
ก็สิได้เอิ้นเพิ่นลงเฮียนเนาะ มันหยังก็ล้านเปอร์เซ็นต์ลงมานี่ก็นะเราก็ลงมาแล้ว
เรามั่นใจเด้มั่นใจเลขแปดนั่นน่ะ
มั่นใจเลย มั่นใจมั่นใจ
อ่าก็คงสิเป็นโชคลาภอยู่ดอกเป็นโชคลาภเป็นแนวทางพี่น้องหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับ
เพิ่นว่าเพิ่นใจดีใจงามอยู่นะ
เด้อเพิ่นอยากบอกอยากบอกขนาดบ่ได้ถามเพิ่นก็ฮ้องลงมาบอกนะครับ แสดงว่า
เพิ่นฮู้ว่าเฮาโสกันเรื่องเลข
เพิ่นเพิ่นก็บ่บอกที่ไปที่มาพร้อมเพิ่นบอกก็ตัวเลขมาโลดนะครับ
เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้ว่าเฮาโสกันเรื่องเลขเพิ่นก็เลยฮ้องลงมาบอก
พี่น้องก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อครับ เด้อ เพื่อเป็นโชคลาภต่องวดของอาจารย์ปรีชาคนนอนนานะครับ ผมงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับอ่าเน้น 8448 นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเด้อบนหลายคูนะครับ มีอยู่สองคูอันผู้ใดย่านบ่ถูกย่านกลับบ่ถูกก็ไป 8 ตัวเดียวโคโลรถก็ได้นะครับเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เด้อนะครับอาขอให้พี่น้อง
แปดตัวเดียวนะมันสายวิ่งสายแลนเด้
เอ่อทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับ
อค่ะ
ให้โชคโชคกันมานขอบบุญขอบคุณอาจารย์ปรีชาพร้อมนะครับ ผมที่เอาแนวทางมาบอกสู่พี่น้องเพิ่นฟังนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อว่าที่นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นดีวันดีขึ้นเด้อนะครับเอาผมอยู่ดีสำบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สุผู้สุคน
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ครับสวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ